มองมุมบวก
คุณผู้ชมครับ กีฬาเป็นกิจกรรมนันทนาการอาจจะเล่นเพื่อความสนุกหรือเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง การเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีมาก เราสามารถเล่นได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหน ก็ช่วยให้สุขภาพดีได้เหมือนกันครับ และไม่ใช่เพียงแค่เล่นเพื่อความสนุกเพียงอย่างเดียว ยังช่วยฝึกทักษะ คลายความเครียด แถมยังช่วยลดความเสี่ยงของกลุ่มวัยรุ่นได้อีกด้วยครับ โดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายไม่แพ้กีฬาชนิดอื่นๆ โดยเฉพาะเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้นำกีฬามวยไทยเข้ามาช่วยส่งเสริมในการพัฒนาร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดี และเป็นการสืบสานศิลปะการป้องกันตัวแบบไทยอีกด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองมุมบวกนะคะ รายการที่จะนำเสนอมุมมองใหม่ๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยนะคะ ถือเป็นหนึ่งเอกลักษณ์ของชนชาติไทย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ที่มีหัวใจนักสู้ต่อกันมาทุกยุคทุกสมัยค่ะ วันนี้รายการมองมุมบวกจะพาคุณผู้ชมไปกันที่บ้านตันหยง ตำบลบาโระ อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ โดยที่นั่นนะคะทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ได้ส่งเสริมด้านความสามารถด้านกีฬามวยไทยค่ะ โดยส่งเสริมให้กับเด็กๆและเยาวชนในพื้นที่ให้เข้ามาฝึกซ้อมมวยไทย เพื่อที่จะให้เด็กๆได้ออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ บรรยากาศในการฝึกซ้อมจะน่าสนใจขนาดไหนติดตามกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
สำหรับปัญหาในพื้นที่เนี่ยนอกจากในเรื่องของปัญหาด้านการศึกษาแล้วปัญหาสิ่งที่สำคัญในห่วงสำหรับน้องๆเยาวชนก็คือในเรื่องของปัญหายาเสพติดที่เข้ามาสู่พื้นที่และส่งผลให้เด็กๆเนี่ยน้องๆเยาวชนในพื้นที่เนี่ยในเรื่องของทำให้การเรียนตกต่ำแล้วก็ในเรื่องของปัญหาครอบครัวตามมานะครับซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด นะครับทางผู้บังคับบัญชาเล็งเห็นถึงความสำคัญของเด็กๆน้องๆเยาวชนในห้วงวัยต่างๆและก็ปัญหายาเสพติดในพื้นที่ที่จะทำให้น้องๆในในพื้นที่เนี่ย แล้วก็ปัญหาในครอบครัวตลอดสร้างปัญหาต่างๆในพื้นที่เนี่ยก็เลยเล็งเห็นว่าการช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนำกีฬาเนี่ยเข้ามาสู่น้องๆในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับก็ในส่วนของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเจ็ด ก็มีองค์ความรู้และมีบุคลากรในเรื่องของการแข่งขันการชกมวยก็เลยนำในในส่วนขององค์ความรู้แล้วก็ บุคลากรเหล่านี้มาช่วยเหลือมาเปิดโอกาสให้น้องๆมาเรียนรู้ครับ
ค่ายมวยนี้ได้เกิดขึ้นมาเพราะ เป็น วันหนึ่งผมไปรอพอครู แล้วก็มีการนโยบายของนายพบปะเสาธงห้านาที คุยก็ได้พบปะได้คุยกันก็ได้บอกว่าเออได้ได้พูดไปว่าใครมี ใครสนใจที่จะเล่นกีฬา กีฬามวยไทยซึ่งที่ผม ผมถนัดนะครับซึ่งผมถนัดในกีฬามวยไทยผมบอกถ้าใครมาเดี๋ยวครูจะสอนให้ซึ่งตอนนั้น มันไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ซ้อมอยู่ในใน พูดง่ายว่าค่ายมวยในสวนยางก็อยู่ในซ้อมก็ซ้อม กองดินกองทราย พอ ส่งรูปถ่ายรูป ส่งให้นายนายก็เล็งเห็นความสำคัญครับซึ่งเป็นนโยบายของนายมาเลยทีนี้ยาเสพติดช่วยกันป้องกันดีกว่าแก้ไข ซึ่งมันสอดคล้องกับงานได้ครับ ซึ่งเราก็ถนัดอยู่แล้วมีตั้งแต่รุ่น อนุบาลนะครับ สอบนี่คือต่อสู้แล้วก็ไปยับถีบยับถีบบังบังแล้วเตะคืนยกขาขึ้นมาบังบังแล้วเตะเออนี่คือต่อสู้เราเราต้องมีจินตนาการ
ก่อนที่จะมีค่ายมวยก็น้องๆเสร็จจะล้างเลิกเรียนก็ ไม่ได้ทำอะไรก็ อยู่ที่บ้านก็ ขี่รถเล่นอย่างนั้นเลยครับตั้งแต่มีค่ายมวยนี่ก็ เป็น ลดความเสี่ยงการจะไปมั่วสุมกับยาเสพติดมี เงินช่วยเหลือ เป็นทุนการศึกษาลดลดค่าค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
ปลายเท้าลูกปลายเท้าแหลมแหลมปลายเท้าแหลมแหลมแทงไปในจุดเดียวกันท้องมีท้อง
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเจ็ด เนี่ยอย่างที่กล่าวไปเมื่อครู่คือ หนึ่ง คือเรามีบุคลากรที่มีความรู้ แล้วก็มีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้ว ก็มีความเหมาะสมในการที่จะเปิดสอนแล้วก็เปิดกิจกรรมให้เด็กๆน้องๆเยาวชนเข้ามาร่วมนะครับ
คุณผู้ชมครับ การที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ได้มีการไปพบปะและลงพื้นที่พัฒนาความเป็นอยู่ให้กับประชาชนในพื้นที่แล้ว ยังได้มีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเชิญชวนเยาวชนในพื้นที่ให้มาเรียนฝึกมวยไทย โดยได้ทำการฝึกสอนศิลปะการป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทย ให้กับเยาวชนในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลา เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากยาเสพติดพร้อมทั้งสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับประชาชน โดยมีสิบโทขจรเกียรติพรหมจันทร์หรือที่เด็กๆจะเรียกว่าครูเขียว มาเป็นครูฝึกประจำค่ายมวยสิทธิโกเมธทอพราน สี่สิบเจ็ด ในฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดศูนย์สาม บ้านตันหยง หมู่ที่สอง ตำบลบาโระ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา โดยที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองของเยาวชนในพื้นที่ ที่เข้ามาฝึกศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมคะนักมวยเยาวชนที่อยู่ในค่ายมวยแห่งนี้มีจำนวนทั้งหมด เก้า คนนะคะ อยู่ในช่วงอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ โดยน้องๆจะมาทำการฝึกซ้อมแล้วก็ค้างแรมที่ค่ายแห่งนี้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีการฝึกซ้อมในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นหลังเลิกเรียนค่ะ โดยน้องๆจะกลับบ้านในวันเสาร์และอาทิตย์ เด็กๆแต่ละคนนั้นต้องผ่านการฝึกฝนไม่ต่ำกว่า หก เดือนนะคะ จึงจะสามารถลงเข้าแข่งขันได้ค่ะ ซึ่งการสร้างกิจกรรมโดยนำกีฬามาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เรียกได้ว่าจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ในการที่จะให้เด็กๆปฏิเสธการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และทำให้เยาวชนที่รับการฝึกมวยไทยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ทำให้เยาวชนเหล่านี้เติบโตขึ้นไปมีคุณภาพด้วยค่ะ ไม่เพียงแต่ที่นี่จะใช้เป็นสถานที่ฝึกมวยไทยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าประชาชนแล้วก็เด็กๆและเยาวชนยังสามารถเข้ามาออกกำลังกายในพื้นที่แห่งนี้ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าที่นี่เป็นสถานที่เสริมสร้างสุขภาพของประชาชนในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาได้ดีทีเดียวค่ะ
สำหรับการฝึกสอนศิลปะการป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทย ทางหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ได้เล็งเห็นว่าเยาวชนในพื้นที่มีความชื่นชอบการต่อยมวย อีกทั้งผู้ปกครอง คนในชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน ก็ให้การสนับสนุนเพื่อที่จะช่วยลดปัญหายาเสพติด และดึงเยาวชนไม่ให้ถูกชักจูงเข้าสู่กระบวนการก่อเหตุความรุนแรง จึงได้จัดการฝึกสอนศิลปะการป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยขึ้นมาโดยเยาวชนในพื้นที่ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก พร้อมกันนี้ทางด้านผู้ปกครองก็ให้การสนับสนุน เพราะจะได้ฝึกฝนให้บุตรหลานของตนเองนั้นออกกำลังกาย เล่นกีฬา และที่สำคัญยังถือเป็นการฝึกฝนระเบียบวินัยอีกด้วยครับ
ส่วนหนึ่งถามแกว่าแกชอบกีฬาอะไรมั่งแกชอบ มวยการชก พอดีแกไปดูญาติญาติแกชกแกบอกว่าแม่ผมจะชกมวย แม่ก็บอกแกว่าถ้าแกถ้าตัวเองจะชกมวยตัวเองต้องขยันซ้อม ต้องฟิตร่างกายให้ดีแต่ว่าการเรียนแม่จะไม่ให้เสีย ตัวเองต้องทำให้พร้อมๆกันอันดับแรกตัวเอง ลูกต้องขยันก่อน เอาชนะใจตัวเองก่อน มีระเบียบ มีวินัย อันที่ว่าไม่เคยตื่นแต่เช้าแกจะมีระเบียบตอนแต่เช้า แกจะมีหน้าที่ของแกแกจะทำที่นี่แกจะมีหน้าที่เวรล้างจานเวรกวาดบริเวณรอบค่าย ทุกอย่างในระเบียบในชีวิต ของแกจะมีระเบียบทุกอย่างค่ะ
ก็ภารกิจ แต่ละตื่นมาตอนเช้า ก็ จะมีผู้ช่วยครูอีกสามคนก็จะตื่นมาปลุกเด็กซึ่งตามหลักศาสนาของเด็กก็ต้องตื่นมาละหมาดตีห้าที่อาคารละหมาด พอตื่นละหมาดเสร็จก็ออกไปวิ่ง วิ่งเสร็จก็ประมาณหกโมงครึ่งก็มาซ้อมฟิตซ้อมตอนเช้าแล้วก็กินข้าวอาบน้ำไปโรงเรียนครับแล้วก็เลิกเรียนมาบ่ายสามโมงครึ่งหรือสี่โมงก็เปลี่ยนเสื้อผ้าคือเด็กจะมีการเก็บตัวอยู่ที่นี่หมดครับ จะมีการเก็บตัวอยู่ที่นี่หมดเพราะตรงนี้จะทำเป็น เป็นอาชีพคือเด็กได้มีรายได้ ชกค่าตรงค่าตัวมาไม่มีการหัก อ่าคือเขาจะได้ของเขาเต็มๆคือจะเป็นกำลังใจให้เด็กส่งเสริมให้เด็ก จะได้ก้าวต่อไปผู้ปกครองเขาให้ความสนับสนุนและส่งเสริมแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้นำในพื้นที่อะไรเขาก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอดครับเขาก็ส่งเสริมตลอดก็อุปกรณ์ก็ก็จะมีทาง สบต ก็สนับสนับสนุนหลักก็ที่หลักๆก็จะเป็นของผู้การกรมผบหน่วยแต่ละท่านที่ที่ที่ ที่มานะครับคนแรกมาก็ ส่งเสริมไปคนที่สองมาก็ส่งเสริมคือต่อยอดกันไปเรื่อยๆครับ
ภายในค่ายมวยแห่งนี้เป็นพื้นที่สวนยางพาราของบริษัทเอกชนในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาที่เอื้อเฟื้อให้มีการจัดตั้งค่ายมวยเยาวชนขึ้นโดยอุปกรณ์ต่างๆนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้และผู้นำชุมชนประชาชนในพื้นที่ช่วยในการสนับสนุนเพื่อให้น้องๆนักมวยได้มีไว้ใช้ในการฝึกซ้อมและนอกจากนี้ก็มีการจัดที่พักอาศัยและที่สำหรับละหมาดในทุกๆวันเพื่อให้น้องๆเยาวชนนักมวยได้มีการปฏิบัติศาสนกิจและนอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองของเยาวชนได้มีการสับเปลี่ยนกันมาทำอาหารเลี้ยงน้องๆอีกด้วยครับ
พ่อมาฝากครับผมตื่นเช้ามาก็ละหมาดละหมาดเสร็จแล้วก็ไปวิ่ง ครับ แล้วกลับมาซ้อมตอนเช้าครับผม ถ้ามีรายการนี้ปล้ำอะไร มันหนักหนักหน่อยครับตอนเช้า
กินนอนที่นี่ครับกินนอนที่นี่เวลาไปเรียนก็จะเสร็จซ้อมตอนเช้า จะกลับไปเรียนที่บ้านแล้วก็ช่วงบ่ายเลิกเรียนมาอยู่นี่แล้วก็ซ้อมที่นี่นอนที่นี่ค่ะ มี บางทีก็ให้ทุน ให้เกมอยู่นี่แล้วก็เวรทำกับข้าวแม่จะมีเวรทำกับข้าวในช่วงเดือนนึงแม่จะเวรวันพฤหัส ทุกๆสัปดาห์วันพฤหัสของแม่แม่จะมีเวร ช่วงเทศกาลจะมีงานประเพณีอะไรแม่ก็จะสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะด้าน น้ำดื่มของกินอะไรแบบนี้ ถ้าครูจะขออะไรก็ผู้ปกครองทุกคนจะสนับสนุนทุกอย่างค่ะ
ผู้ใหญ่กับผู้นำของบาโรก็มีส่วนร่วมมีส่วนสนับสนุนเวลาไปชกมวยก็ส่วนมากก็จะไปด้วยกันครับ มาไป ต่างจังหวัดก็ไปด้วยกัน อย่างกำนันนายก ผู้ใหญ่นี่ ส่วนมากชาวบ้านที่นี่ก็ให้ความสนับสนุนกับ กับค่ายมวยแห่งนี้ครับก็เป็นอยู่ในการจัดกิจกรรมอะไรก็ ชาวบ้านอะไรก็จะมาร่วมอุปกรณ์นี้ก็ของ กองร้อยชกสี่เจ็ดศูนย์สามสนับสนุนครับอาหารการกินก็ผู้นำก็ส่วนมากจะสนับสนุน ให้เหมือนกันครับ
ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นทางผู้ปกครองก็จะเข้ามาช่วยเหลือในการดำเนินงานต่างๆ แล้วก็ในส่วนของเวลาเราไป แข่งขันที่ไหนก็แล้วแต่นะส่วนผู้ปกครองจะเป็นกำลังหลักสำคัญ เป็นแรงใจที่สำคัญในการที่ไปร่วมเชียร์ร่วมสนับสนุน และผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นต่างๆ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาร่วมสนับสนุนในส่วนต่างๆ ก็เป็นการปฏิบัติงานร่วมกับระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่เอง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นตลอดจนครอบครัวก็ร่วมกันดำเนินการต่อไปครับสำหรับสถานที่ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเป็นพื้นที่ของ เอกชนนะครับ ซึ่งได้ในส่วนของให้ในส่วนของหน่วยฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบเจ็ด ในการจัดตั้งฐานปฏิบัติการ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ก็จะ เป็นเราได้ขอดำเนินการในกิจกรรมค่ายมวยก็ขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยเจ้าของที่ก็ได้ให้อนุญาตนะครับ
คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาค่ายมวยสิทธิ์โกเมศทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด ในฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ สี่เจ็ดศูนย์สาม ได้มีการจัดตั้งมาแล้วเกือบ สาม ปีนะคะ มีการส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขันมาแล้วหลายรายการด้วยกันค่ะ ซึ่งรางวัลที่เป็นที่ภาคภูมิใจของค่ายมวยแห่งนี้ ก็คือเหรียญทองของระดับจังหวัดและระดับภาค แล้วก็ยังเคยเข้าร่วมแข่งขันรายการมวยใหญ่ๆหลายรายการด้วยกันนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่สร้างความภาคภูมิใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องนักมวยรุ่นหลังได้นำไปพัฒนาตัวเอง สามารถที่จะต่อยอดเป็นนักกีฬาอาชีพต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ
ครับที่ผ่านมาก็มีเราเนี่ยได้นำน้องๆเยาวชนเนี่ยที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยไปแข่งขันในระดับต่างๆ ไม่ว่าเป็นระดับจังหวัดระดับภาค แล้วก็ตลอดจนไปในส่วนของทางส่วนกลางนะครับมีการแข่งขัน แล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยในค่ายมวยของเรามีแชมป์ทั้งมวลเข็มขัดแชมป์เนี่ยจำนวน สิบแปด เส้นนะครับก็เด็กๆน้องๆเยาวชนเนี่ย แสดงถึงความสามารถให้กับ ทุกท่านแล้วก็ตลอดจนผู้ชมในส่วนต่างๆ ได้รับรู้รับทราบนะครับในความสามารถของน้องๆครับ
คือที่เด่นๆก็ ไปชกสนามมวยช่องเจ็ดสี ช่องเจ็ดสีแม็กมวยไทยและซึ่งเป็นตัวแทนของอำเภอเพื่อที่จะเพชรเป็นไปคัดเป็นตัวแทนของจังหวัด ก็ได้ประสบความสำเร็จมาได้เป็นตัวแทนได้เหรียญทองของระดับจังหวัด ได้เหรียญทองของ ระดับภาค
โอกาสไปขึ้นเวทีแม็กมวยไทยครับผมสเตเดียมพัทยาชลบุรีครับจังหวัดชลบุรีครับรู้สึกเปลี่ยนแปลงมากครับผมมีระเบียบวินัยขึ้นเยอะครับผมทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดีครับผมไปต่อคิดอยู่สองทางครับทหารกับตำรวจครับผมผมก็ขอบคุณ ทางของค่ายมวยให้ได้ให้ให้มีผมในวันนี้ได้ครับเพราะเพราะมวยไทยนี่แหละครับ
ก็ดีครับเด็กๆจะจะมีจะได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ให้เป็นประโยชน์กับ ตัวเองแล้วก็ ครอบครัวครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่หน่วยงาน ทางพรานของชกสี่เจ็ด ที่มาดูแลมา เอาใจใส่กับ เยาวชนในหมู่บ้าน
ผมแค่ทำจำคำของพ่อหลวงรัชกาลรอข้าวครับคือ เรามีความสามารถตรงไหน เรามาต่อเติมตรงนั้นครับผม ผมซึ่งเรียนไม่เก่ง ผมเป็นมวย ผมก็ตรงนี้ครับ มาสอน เท่าที่ผมจะทำได้ ในวันหนึ่ง ครูเขียวต้องย้าย แต่ค่ายมวยตรงนี้ ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะมีลูกศิษย์ ที่เลิกไปแล้ว ก็เขาสามารถประสานต่อเป็น ครูมวยได้ครับ ความสำคัญของกีฬาครับหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือร่างกายสุขภาพร่างกายได้สุขภาพร่างกาย สองได้ต่อยอดไปในเพื่อทางการศึกษา
เรียกได้ว่าเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่ทุกภาคส่วนได้เล็งเห็นความสำคัญและคอยสนับสนุนในทุกกิจกรรม ในการส่งเสริมเยาวชนในด้านการกีฬา ซึ่งจะทำให้เยาวชน ประชาชนในพื้นที่ และเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เสริมสร้างความเข้าใจในการทำงานและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนในพื้นที่ และที่ผ่านมาน้องๆนักมวยเยาวชนจากค่ายมวยสิทธิ์โกเมธทอพรานสี่เจ็ดก็ได้มีโอกาสเข้าแข่งขันในรายการมวยต่างๆ ทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและนอกพื้นที่ ซึ่งสามารถคว้ารางวัลมาได้อย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
ดีมากๆค่ะเพราะว่าอันดับหนึ่งสิ่งยาเสพติดจะไม่มายุ่งเกี่ยวในในเด็กเลยจะไม่เพราะว่าเด็กๆจะแตะบุหรี่ก็ไม่ได้สูบบุหรี่ก็ไม่ได้น้ำท่อมก็กินไม่ได้ มีเวลาว่างจะไปข้างนอกก็ไม่ได้ก็ต้องซ้อมมีระเบียบต้องซ้อมเช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ ค่ะอยากบอกเด็กๆทุกคนว่าถ้ามีเวลาว่างให้หันมาเล่นกีฬากีฬาอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดให้พ่อแม่ภูมิใจถึงจะไม่มีเรียนเรียนไม่สูงก็ไม่เป็นไร หันมาเล่นเล่นกีฬา อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไม่เจาะจงเฉพาะมวยกีฬาอื่นก็ได้วอลเลย์บอล ตะกร้อฟุตบอล กรีฑา ขอบคุณหน่วยของทางภาษีเจ็ด ที่ได้ส่งเสริมโครงการนี้ ให้อยู่ต่อไปนานๆเพราะว่า แม่เป็นคนหนึ่งที่ภูมิใจมากที่ลูกมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าครูเขาก็ใจดีมากยิ่งกว่าเป็นครูยิ่งกว่าพ่ออีกเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ต้องมีจินตนาการไม่ใช่มันไม่มีใครให้ยืนให้เตะฟรีๆหรอกใช่ไหมเพราะมือยาวๆแทง ฟันต่อไป
ซึ่งสำหรับน้องๆ นอกจากจะเป็นกิจกรรมยามว่างไปแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของเป็นสามารถที่จะนำไปต่อยอดในเรื่องของการศึกษานะครับได้ต่อไปในอนาคตครับก็ฝากถึงน้องๆเยาวชนทุกๆคนนะครับก็สำหรับในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางด้านงานกีฬาหรือว่างานศิลปะอะไรก็แล้วแต่การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการเรียนรู้หรือการเรียนในห้วงเวลาปกตินะครับซึ่งจะส่งผลให้พวกเราเนี่ยเสริมสร้างศักยภาพนะครับแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาหลักที่สำคัญก็จะส่งผลให้น้องๆเยาวชนทุกคนเนี่ยเป็น บุคคลที่มีคุณภาพมีความรู้มีความสามารถเสริมสร้างเติมฝันในสิ่งที่ตนต้องการต่อไปอนาคตเสริมสร้างการเรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นการเรียนรู้ไม่ว่าเป็นกิจกรรมด้านกีฬาอะไรต่างๆก็อยากให้น้องๆทุกคนหันและใส่ใจมาในเรื่องของการฝึกการศึกษาและก็การแข่งขันหรือการกีฬาอะไรต่างๆที่ตนรักและถนัดครับ
คืออย่างเดียว คืออย่างเดียว
คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้ค่ายมวยสิทธิ์โกเมศทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด กลายมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็พูดคุยกันของบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองที่นำบุตรหลานเข้ามาฝึกซ้อมในศูนย์แห่งนี้นะคะบางครั้งก็นำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆค่ะทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความเอื้ออาทรต่อกันและในส่วนของน้องๆเยาวชนที่ไม่ว่าความฝันของเขาจะไปไกลถึงระดับอาชีพหรือไม่ก็ตามแต่ที่แน่ๆค่ะตอนนี้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงมีระเบียบวินัยแล้วก็มีความอดทนใช้เวลาว่างร่วมกับเพื่อนๆวัยเดียวกันอย่างสร้างสรรค์ซึ่งกีฬานี่แหละค่ะจะเป็นสื่อในการพัฒนาความคิดและสติปัญญาของเด็กๆเหล่านี้ในอนาคตต่อไปค่ะและทั้งหมดก็คือเรื่องราวดีๆในรายการมองมุมบวกวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการได้ใหม่ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ มองมุมบวก